สวัสดีครับผมนายธนาชัยอินวันนี้ผมจะมาต่อวงจรการควบคุมความเร็วก้านสูบด้วย
โอเคหาก่อน
ต้อง
วาล์วควบคุมอัตราการไหลครับ
ต่อไหมไหม นำก็มา ต่อห้าก่อน
เออ ที่หาข้าวนั่นก็ ที่หาข้าวที่ออนหนึ่งก็แม่กินน้ำข้าวแล้วกันซี
เออหันนะหันนะ
ใครอ่ะ
นาออน
หนึ่งขวบอะ
แม่ไม่ใช่แม่ไว้แม่อายุสิบเจ็ดอะ
อ๋อ
เลี้ยงลูกด้วยอะเลี้ยงลูกหนึ่งขวบอะ
ตอนควบคุมสูพอ
โดยน้ำด้วยกระดูกซูพอต
สู สูพอ
กินน้ำกระท่อมไหม
นึกพอละนึกพอน่ะ
แม่อายุสิบเจ็ดยายอายุสามสิบสี่อะ
สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดไม่ใช่อะยายอายุสามสิบเจ็ดเตือนแล้ว
เออสามสิบเจ็ดขวาแต่
ใส่เยอะ
ยายอายุสามสิบเจ็ดเตือนเตือนเตือนไว้แล้วอีกว่ะ
อันโอ้มีหลานมีหลีมีเหลน
วงจรควบคุมกระบอกสูบสวน
ถ้าคนนั้นเป็นที่นี่เขาจะมาเป็นเรื่องกันหมดว่ะ
ด้วยวาล์ว
แล้วคิดว่าอู้นี่มีคลิปไหมนะ
การยังรู้
หนึ่งสอง
ขอเริ่มประเด็นนะ
สวัสดีครับผมนายชัยทิพย์ ตันกุล
โหดปันนะ
การยี่หมดต้อมไหมอะไรต้อมนั้นเนี่ย
มาต่อวงจร การควบคุมกระบอกสูบสวนทางด้วยวาล์ว
ยี่หมดต้อมไหม
มึงมาเหรอ
กระบอกสวนทางครับ
ฮะจำได้ว่าฮาโลอยู่นะบ่ไอ้ลูกมัน ว้าฮ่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 า
เออ คือเขาเขียนกันแค่นี้เอง
โอ้โห
ปิดก่อนดีกว่าครับ
คิวก็นิ้วเดินแค่ไหน
เนี่ยแค่ไหนวะ
แค่มันด้วย
นั่น
เออ
แค่วันหน่วย
ก่อนกี่เอิร์ด
โอ้ย มัน
ของครับ
<laughs> เอาไหมเอาไหม
ของครับ